สวัสดีทุกคนนะครับ เป็นไงกันบ้างกับช่วงเดือนกันยายนตุลาคมที่ผ่านมาปี สองพันยี่สิบสอง นี้ค่อนข้างที่จะมีหลากหลายสถานการณ์มากๆเลย แต่ก็หวังว่าทุกคนจะยังรักษาสุขภาพได้เป็นอย่างดีนะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการอัปเกรดครั้งสำคัญของ Avalanche ครั้งหนึ่งเลย ซึ่งแน่นอนว่าถ้าคุณเรียนรู้เกี่ยวกับ The Merge มาแล้วก็ไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับ เกี่ยวกับการอัปเกรดครั้งนี้ ซึ่งมี codename ว่า The แบม ในวันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเริ่มต้นขึ้นแล้วครับที่ AVAX จะถูกนำไปใช้สร้างแอปพลิเคชันต่างๆได้ง่ายขึ้นเยอะเลย ถึงแม้ว่า supply ของ AVAX จะไม่ถูกซื้อเก็บไปโดยตรง แต่การยกระดับด้านความสะดวกสบายก็อาจจะเป็นตัวช่วยหนึ่งนะครับให้กับนักพัฒนาโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐเอกชนนะครับที่ต้องการมีบล็อกเชนของตัวเอง ให้หันมาใช้บริการนี้ซึ่งมันจะง่ายขึ้นสะดวกขึ้น และก็เผลอๆอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าด้วยซ้ำนะครับ และในช่วงท้ายเราก็จะมาคุยกันเล็กน้อยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง Universal Cross Subnet Communication ซึ่งจะเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญถัดจากนี้ต่อไปนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหานะครับ จะขออนุญาตใช้โอกาสนี้ในการปูความรู้สักเล็กน้อยเกี่ยวกับ Subnet กันสักก่อน โดยทั่วไปแล้วนะครับ บล็อกเชนที่เราพบเจอกันอยู่ทุกวันนี้ก็มักจะเป็นหนึ่ง บล็อกเชน หนึ่ง Network นะครับ มีการทำงานทุกอย่างนะครับอยู่บนเครือข่ายเดียว ให้เราลองนึกสภาพว่าเมื่อทุกคนแห่ถอนเงินออกพร้อมๆกันในทุกวันที่หนึ่ง แล้วก็ทุกวันที่สิบหกของเดือนเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็แอปล่มยังไงล่ะครับ อย่างที่เราพบเจอกันอยู่นะครับในแอปธนาคารบ้านเรา มันเลยจำเป็นอย่างมากครับ ที่จะต้องแยกเครือข่ายออกไปทำงาน แยกออกจากกันนะครับ เพื่อให้ทุกเครือข่ายทำงานได้โดยไม่มีสะดุด เพราะว่าจะมีหลายปัญหาตามมาเลยเมื่อระบบนะครับ เมื่อเชนมันล่มลงไป ไม่ใช่แค่การถอนเงินไม่ได้ แต่ว่ามันจะนะครับ มันก็เป็นเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ ก็เมื่อถึงเวลาที่ต้องใช้เนี่ยมันใช้ไม่ได้เนี่ยปัญหาเกิดแน่นอนนะครับ การแยกเครือข่ายออกไปทำงานเฉพาะของใครของมันนะครับ บน Ethereum เราเรียกว่า Layer ทู บน Bitcoin เราเรียกว่า Lightning Network ส่วนบน Avalanche นะครับ เราเรียกว่า Subnet หรือ Subnetwork นั่นเอง เป็นเครือข่ายย่อยๆ แยกย่อยออกไป ซึ่งมีข้อดีอยู่หลายอย่างด้วยกันนะครับ คือมันยังอยู่บน Layer หนึ่ง เลือกเลยว่าจะใช้อะไรเป็นค่าธรรมเนียมบน Subnet นะครับ จะใช้เหรียญของตัวเองไหม หรือว่าจะใช้ AVAX นั่นแหละ หรือว่าจะไม่คิดค่าค่าธรรมเนียมเลยก็ได้ แล้วจะเผาทิ้งไหม หรือเอาไปใช้ทำทำอะไรต่ออย่างอื่นหรือเปล่า ทุกอย่างเป็นไปได้หมดทั้งสิ้นนะครับ แต่ทั้งนี้บนบล็อกเชนเนี่ยจะทำงานได้ก็ต้องมี หนึ่ง ตัวช่วยอีกเรื่องหนึ่งก็คือผู้ตรวจสอบธุรกรรมนะครับ ซึ่งเราเรียกว่า validators นะครับ มีจำนวนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะครับ หากมีน้อยเกินไปก็อาจจะถูกโจมตีได้ง่าย แต่ถ้าเทคโนโลยีรองรับได้ดีไม่พอนะฮะ การมี validator เยอะเนี่ย มันก็หมายถึงว่ามันสิ้นเปลืองพลังงานสูงนะครับ เพราะว่ากว่าธุรกรรมจะเสร็จสิ้นเนี่ย โอ้โห ผู้ตรวจสอบธุรกรรมมันมีเยอะใช่ไหม มันก็ต้องตรวจสอบกันหมดเลยอะ ถ้าตรวจสอบไม่ครบเนี่ย ก็ถือว่าความจริงยังไม่เป็นที่ยังไม่เป็นหนึ่งเดียว ทั้งเสียเวลานะครับ ทั้งกินไฟนะครับ โอ้ สารพัด อย่างน้อยก็ต้องมีเทคโนโลยีเบื้องหลังที่ดีพอนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะหาโอกาสพูดในวันต่อๆไปเนาะ ซึ่ง Subnet เนี้ยก็ถูกออกแบบให้นำ node ที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาใช้งานได้ตามความสมัครใจ ซึ่ง node แต่ละ node เนี่ยจะต้องทำการล็อกหรือ stake เหรียญ AVAX นะครับไว้อย่างน้อย สองพัน AVAX แล้วก็การล็อกไว้เนี่ยก็ได้รับผลตอบแทนด้วยนะ ปีละ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อ สอง ปีก่อนนั้นอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ มันน่าจะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการไม่ให้เงินมันเฟ้อจนเกินไป และเมื่อ node ไหนนะครับต้องการมาเป็น node ให้แก่ Subnet นะครับ ก็ต้องเลือกนะครับว่าจะล็อกเหรียญของ Subnet อันนั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ แต่ปัญหาก็คือมันไม่มีฟังก์ชันนี้บน Subnet นะครับ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้ Elastic Subnet เนี่ยมีการอัปเกรดไปแล้วบนเครือข่ายที่ใช้ในการทดสอบนะครับ ก็คือว่าชื่อว่า Fuji Testnet สำเร็จไปที่เรียบร้อยนะครับ วันที่ สาม ตุลาคมวันช่วงเวลา สามทุ่มนะครับบ้านเรา และต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการอัปเกรดบน Mainnet นะครับ ซึ่งก็จะเกิดขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคมที่ถึงนี้เวลา ห้าทุ่มบ้านเรา สำหรับใครที่มี node เวอร์ชันที่ต่ำกว่า หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก็ไปอัปเกรดกันด้วย ไม่งั้นจะโดนมองว่าเป็นออฟไลน์นั่นเองนะครับ สำหรับเวอร์ชันนี้เนี่ยก็จะเป็นการแปลงให้ Subnet ธรรมดาเนี่ยกลายเป็น Elastic Subnet นะครับ ซึ่งจะมาปลดล็อกปัญหาต่างๆที่มันไม่ค่อยสะดวกในก่อนหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Asset ไอ ดี ที่ผู้สร้าง Subnet เนี่ยก็จะเลือกได้แล้วว่าใช้ Asset อะไรในการ stake นะครับ เอาอะไรกำหนดได้ว่าเอามาล็อกจำนวนเท่าไหร่นะครับ แล้วผลตอบแทนจะให้เป็นเหรียญอะไรบ้าง บางบาง Subnet ก็จะมีหลายโทเค็นด้วยกันนะครับ ไม่ใช่แค่มีแค่โทเค็นเดียว กำหนด supply ของตัวเองนะครับ มีมีอยู่เท่าไหร่ สูงสุดได้เท่าไหร่ มิ้นออกมาได้เท่าไหร่ ผลิตออกมาได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็จำนวนขั้นต่ำที่ Node Validator เนี่ย เขาจะต้องเอาโทเค็นที่นอกเหนือจาก AVAX เนี่ย มาทำการล็อกเอาไว้เนี่ยขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ สูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ระยะเวลาด้วยนะครับ อันนี้ก็สำคัญเพราะว่าบางทีมันไม่มีตัวเลือกนะครับ อันนี้ก็อาจจะสามารถมีความยืดหยุ่นมากขึ้นว่าจะล็อกไว้แค่ สอง อาทิตย์ไหม เดือนหนึ่งไหม ปีหนึ่งไหมเนี่ยกำหนดได้หมดเลย min max นะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อมีการเปิดใช้งาน Elastic Subnet แล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถกลับไปเป็น Subnet เหมือนเดิมได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฟังก์ชันต่างๆที่อยู่บน Elastic Subnet เนี่ยก็ไม่ได้บังคับนะครับ ก็แล้วแต่ผู้สร้างเลยจะออกแบบยังไง ผมก็มองว่ามันมีประโยชน์มากกว่าเดิมเยอะเลย ซึ่งตอนนี้ก็จะรองรับเฉพาะโทเค็นที่อยู่บน Avalanche ที่เป็น Exchange ก่อนนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่า Avalanche Native Tokens นะครับ สร้างขึ้นอยู่บน Exchange โดยเฉพาะเลยนะครับ ใช้คนละมาตรฐานกัน เรียกว่า เอ เอ็น ที สำหรับโทเค็นจำพวก อี อาร์ ซี ยี่สิบ นะครับ เป็นมาตรฐานฝั่ง Ethereum เนี่ย ก็จะสามารถ ทำ Elastic Subnet ได้เช่นกันนะ แต่ว่ารอการอัปเกรดนิดนึง ก็สำหรับที่ผ่านมามันก็จะมีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับ อย่างเช่นในเรื่องของ เมื่อ node ที่มาเป็น ผู้ตรวจสอบธุรกรรมให้กับ Subnet แล้วเนี่ย มีการใส่จำนวน ที่ผิดพลาดเพราะมันไม่มีฟังก์ชันเนาะ ใส่จำนวน stake ผิดพลาด ล็อกวันที่นานเกิน มีการออฟไลน์ไปแล้วอะไรก็แล้วนะครับ uptime ก็คือช่วงเวลาที่ node นั้นออนไลน์หรือก็ ทำงานให้นะครับ ถ้า ส่วนใหญ่แล้วไม่ถึงแบบอาจจะกำหนดได้ให้ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็คือ อาจจะลบออกไป นะครับ ตัดออกไปเลยอะไรแบบนี้ก็กำหนดได้อีกนะครับ แล้วก็ The Banff นะครับอ๋อลืมพูดถึงไป The Banff มันก็คือ ชื่อของสถานที่เล่นสกีที่ประเทศแคนาดา ในบทความนี้เขาก็บอกว่า ต่อไปการอัปเกรด ถัดจากนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้ใช้ Blueberry Raspberry อะไรพวกนี้ ตอนนี้ก็จะใช้เป็นลานสกีแทน เป็น code name ในการอัปเกรดเรียกชื่อแต่ละเวอร์ชันนะ การอัปเกรดต่อไปนะครับก็คือเรื่อง peer-to-peer messaging โดยใช้โปรโตคอลที่ชื่อว่า Buffers นะครับ เป็นวิธีที่ อัปเกรด การสื่อสารกันระหว่าง node นะครับ ทำให้ใช้ bandwidth น้อยลงนะครับ ซึ่งเขาทดสอบมาแล้วว่า มี ความเร็วในการใช้งานเนี่ยเร็วขึ้น แล้วก็มีการทำ serialization code นะครับ ซึ่งมารองรับกับภาษาอื่นได้อย่างอัตโนมัติด้วย ผลก็คือ peer-to-peer messaging นะครับ การส่งข้อความหากันระหว่าง โหนดเนี่ย ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเอง พูดง่ายๆ ประมาณนี้ละกันนะครับ สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเรื่องของ delegation fee ปกติแล้วเนี่ย ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่อยากจะเป็น node validator นะครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้อยาก ไปซื้อ สองพัน เอ แว็ก มาแล้วก็ต้อง ไปรัน node เสร็จแล้วก็ต้องมาดูแลคอมพิวเตอร์ดูแลอินเทอร์เน็ตให้มันออนไลน์ตลอดเวลา เพราะว่าถ้าออนไลน์ไม่ตลอดเวลาแล้วก็อาจจะไม่ได้ผลตอบแทนนะครับเพราะเขากำหนดไปว่าคุณต้องมีค่า uptime เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะไรแบบนี้ ซึ่งเราไม่อยากจะวุ่นวายดูแลตรงนี้ใช่ไหม maintain ตรงนี้ เราก็ อาจจะ เอาโทเค็นเนี่ยเอา เอ แว็ก หรือว่าอะไรที่เขาเปิดรับบน Subnet อย่างเงี้ย ไปฝากเขาไว้ เราอาจจะได้รับผลตอบแทนที่น้อยกว่าการเป็น validator โดยตรง แต่ว่า มีความปลอดภัยมากกว่าที่ไปอยู่บน smart contract นะครับ แน่นอนแหละว่า มันจะมีฟังก์ชัน เก็บค่าธรรมเนียมนะครับ ผู้ที่เอาโทเค็นเนี่ยไปฝากไว้กับ node เนี่ย ไม่ได้รัน node เองเนี่ย เราเรียกว่า delegator นะครับ ซึ่งเราก็จะเรียกค่าธรรมเนียมจาก ที่ delegator ถูกเก็บเนี่ยคือเป็น delegation fee นะครับ ค่าธรรมเนียมการฝากนั่นเอง ก็จะกำหนดได้ด้วยนะครับบน Elastic Subnet ทำให้ พูดง่ายๆว่ายกฟังก์ชันการทำงานจาก โหนดบน C-Chain ปกติเนี่ยมาอยู่บน Subnet ทำให้อะไรรู้ไหมฮะ มันเปิดความเป็นไปได้มากมายเลยสำหรับคนที่ต้องการมีบล็อกเชนของตัวเอง จากที่ตอนแรกการเปิดรับ node ที่รันโดยบุคคลทั่วไปให้เข้ามาตรวจสอบธุรกรรมภายใน Subnet คนที่เข้ามาเนี่ยจะต้องเปิดเผยตัวตนหรือไม่ก็มีชื่อเสียงในด้านดีประมาณหนึ่ง ส่วนในตอนนี้มันกลายเป็นว่าเป็นใครก็ได้ละครับ เพียงแค่ผ่านเกณฑ์ที่ผู้สร้าง Subnet นั้นตั้งเอาไว้ จะเห็นว่ามันปรับปรุงเล็กน้อยนะครับ แต่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาเยอะเลย มันกลายเป็นว่ามันค่อนข้างที่จะ decentralize นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องรู้จักกัน ไม่รู้จัก ไม่ต้องมีชื่อเสียง ไม่ต้องเชื่อใจกันนะครับ แค่ทำตามกฎเกณฑ์ที่เขียนเอาไว้ได้ก็โอเคแล้ว ถ้าทำไม่ได้เราก็เอาออกไปนั่นเองนะครับ ซึ่งเราเรียกสิ่งเหล่านี้นะครับว่า permissionless subnet นั่นเอง และแน่นอนว่าผู้ที่นำ subnet ไปใช้งานนะครับ ก็จะได้รับประโยชน์จากเทคโนโลยีที่ Avalanche มีนะครับ ทั้งในแง่ของความปลอดภัยความเร็ว แล้วก็ค่าธรรมเนียมที่ถูกนะครับ อย่างที่บางคนอาจจะเคยใช้งานกันอยู่แล้วบน C-Chain อะไรแบบนี้ หรือว่าบางคนไปเล่นเกมบน Swimmer Network นะครับ เกม Calabada หรือว่าเกม Snake City นะ หรือว่าไปเล่นเกม DeFi Kingdom อะไรแบบนี้ ซึ่งเป็น Subnet สองที่ที่มีอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะจากกันไปเรายังติดค้างอีกเรื่องนึงก็คือ Universal Cross Subnet Communication ปกติแล้วนะครับ การใช้งาน Subnet ต่างๆ เนี่ย ให้เรานึกถึงการสลับใช้งานบนเชนที่แตกต่างกัน สมมุติว่าเราใช้งาน Ethereum อยู่ แล้วเราก็ต้องสลับต้องการสลับมาใช้ Avalanche แบบนี้ก็ต้องสลับเครือข่ายด้วยใช่ไหม บน Wallet ของเราอย่าง MetaMask เนี่ย ก็จะถามว่า เฮ้ย คุณใช้เครือข่ายผิดนะ คุณต้องเปลี่ยนมาเป็น Avalanche ก่อน ถึงจะทำงานได้ การที่เอาโทเค็นต่างๆเนี่ยไปใช้อีกบล็อกเชนหนึ่งก็ทำไม่ได้นะ คุณต้องใช้บริการที่เรียกว่า Bridge นะครับ เป็นสะพานเชื่อมนะครับ เพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง บางทีก็ไม่ปลอดภัยด้วยนะครับ โดนแฮ็กกันได้นะครับ แต่เหมือนว่าปัญหานี้จะหมดไปครับ เพราะว่า Subnet เนี่ยมันจะคุยกันได้เอง โดยไม่ต้องใช้ Bridge อะไรเลยนะครับ แต่ว่าต้องบอกว่ามันค่อนข้างลับมากๆเลย ทีมยังไม่เปิดเผยอะไรเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ทราบจริงๆนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง แต่เบื้องต้นนะครับ เห็นทวิตหนึ่งนะครับ เขาพูดประมาณว่ามันเหมือนการรวบรวมการยืนยันการเป็นเจ้าของ เหมือนเป็นลายเซ็นดิจิทัลนะครับ ในในรูปแบบของที่ชื่อว่า บี แอล เอส บี แอล เอส นะครับ รวบรวมลายเซ็นดิจิทัลนี้มาบน Subnet A แล้วก็จะส่งไปที่ Subnet B อะไรแบบนี้ มันก็จะคุยกันได้ละในการส่งธุรกรรมหากัน ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไรหรอกนะครับ แต่สุดท้ายคิดว่านะครับ เขาน่าจะมีอะไรนอกเหนือจากตรงนี้อีกนะครับ น่าจะทำให้เราเนี่ยใช้งานข้ามระหว่าง Subnet โดยที่ไม่ต้องใช้งาน Bridge แล้วก็อาจจะมีการใช้งานได้ลื่นไหลสะดวกกว่าที่เป็นอยู่ในโลกบล็อกเชนปัจจุบันก็เป็นได้นะครับ โอเคครับ ในช่วงสุดท้ายนี้ก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ เกี่ยวกับการอัปเกรดครั้งนี้ของ Avalanche แล้วก็เบื้องต้นเกี่ยวกับ Subnets สงสัยตรงไหนแล้วก็คอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างเลยนะ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ออกมาอธิบายให้ฟังกันใหม่นะครับ แล้วเจอกันอีกครั้งเร็วๆนี้ สวัสดีครับ